จะมาแล้วใส่พ่อ มาซื้อของ คือบ่ใส่เด็กน้อย
โอ้ย ใส่ผู้ใดเนาะ
<laughs> คุณพ่อหนูภารพี่น้อง พ่อหนูภาร ผ่านวง ผู้ก่อตั้งวงหมอลำหนูภารวิเศษศิลป์ ตอนนี้คุณพ่ออายุเท่าไหร่ก็พ่อ 89 เนาะ แม่นบ่ 89 ตัว อันเกิดปี 79 ไหม เออ บวกลบคูณหารเราได้ 79 ปีพี่น้อง โอ้ย บ่แม่น <laughs> ได้ 89 ปี เกิด พ.ศ. 2479 พี่น้อง บ่แม่นงวดสิมาเด้ คุณพ่อเฮาก็ยังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่เด้อพี่น้อง แฟนคลับของคุณพ่อหนูภารนะครับ อีพ่อเฮาก็ยังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ ยังย่างไปซื้อแนวอยากแนวกินครับ ได้พุ้นเด้ บ่ธรรมดา บ่ใส่ลูกใส่หลานเด้ เพิ่นไปเองเลย ยามมื้อแลงก็ย่างออกกำลังกายจังซี่ล่ะครับ ยามมื้อเช้าก็ตื่นขึ้นมากวาดเฮือน กวาดบ้านให้ลูกให้เต้า หาแนวอยากแนวกินให้ลูกให้เต้าสู่ผู้สู่คน ฝากติดตามเด้ออีพ่อ อีแม่ อ้ายพี่แฟนคลับสู่ผู้สู่คนเด้อ นี่ครับ คุณพ่อหนูภารยังสุขภาพแข็งแรงอยู่คือเก่านะครับผม ฝากพี่น้องติดตามหมอลำหนูภารวิเศษศิลป์ครับ ขอบคุณครับ